สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับ ตำบักหุ่ง โอ้โห เล็บมือนางพี่น้อง ตีนไก่ ตำข้าวปุ้น ตำซั่วครับ ลมแฮงพี่น้อง โอ้ย จั่งใดครับ หมุนเลย โอ้ย ตำซั่วข้าวปุ้นครับ ขนมจีนพี่น้อง อื้อหือ ใส่กระเทียมดอง ไปบอกพี่น้อง คือบอกขออนุญาตใส่มือนะครับ อื้อหือ แซ่บนัวพี่น้อง ข้าวปุ้นเหนียวๆ ครับ อื้อหือ นี่กระเทียมไหมพี่น้อง อื้อหือ กระเทียมแซ่บๆ ครับ พี่น้อง เข้าแซ่บพี่น้อง เข้าท่าปานเรือครับ ครับพี่น้อง ครับ กรอบ กรอบ แซ่บขนาดครับ บ่เบิดบ่ว่ากันนะพี่น้อง โอ้ ลมหนาวมันสิแห้งครับพี่น้อง สิย้ายมากินในบ้านครับ โอ้โห อีกคำหนึ่งพี่น้อง โอ้ ย่อยข้างพี่น้อง จั่งใดพี่น้อง พุ่นนี่ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เพราะมันลมแฮงพี่น้อง อยากจะจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ กับกิริยาท่าทางในการกินครับ ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ วันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ